สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับหลังจากที่หิมะแรกได้หยุดตกลมหอบใหญ่ก็ได้พัดมาที่ทุ่งหญ้าและในวันนี้ก็คือเทศกาลล่าสัตว์ในฤดูหนาวของเยียนเปยส่วนการศึกฝั่งตะวันออกก็ได้หยุดพักลงชั่วคราวเผ่าเฉียนลงทางเหนือก็ถูกโจมตีจนล่าถอยกลับไปทางด้านเหล่าทหารก็ทยอยกลับเข้าด่านแล้วก็เตรียมตัวเพื่อฉลองปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงตั้งแต่เช้าตรู่ร้านค้าสองฟากถนนอูเซียนล้วนหยุดดำเนินการและบนถนนที่ยาวเหยียดได้ปูด้วยทรายละเอียดเพื่อป้องกันรถม้าลื่นส่วนที่สองข้างถนนก็ได้สร้างกระโจมขนาดใหญ่เอาไว้ส่วนชาวบ้านก็ได้ถอยร่นออกไปส่วนคุณนางบุญบูก็ได้คุกเข่าลงทั้งสองฟากทางแล้วจากนั้นขบวนพิธีก็ค่อยๆเคลื่อนผ่านไปวันนี้คือเทศกาลล่าสัตว์ฤดูหนาวของเยียนเปยคนเฒ่าคนแก่ที่พอจำความได้ก็จะย้อนนึกถึงครั้งแรกของเทศกาลนี้นั่นคือเมื่อ 12 ปีมาแล้วจงชิวซีหยวนคือสถานที่ล่าสัตว์ของเยียนเปยแต่ละยุคจะตั้งอยู่บริเวณไหล่เขาของภูลั่วหรือส่วนด้านหลังก็จะติดภูหุยหุยแล้วก็ทุ่งกว้างที่สุดลูกหูลูกตาเยียนศิลได้นั่งอยู่เหนือราชรถที่เบื้องหน้านั้นเต็มไปด้วยฝูงชนที่แน่นขนาดแม้จะมีลมหิมะเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ก็นั่งคุกเข่าก้มหน้าด้วยความหวั่นเกรงแล้วก็ไม่มีใครกล้าเงยมองดูราชรถมีเพียงแค่อาจิงที่แอบเงยหน้าขึ้นมาแต่ว่าอาจิงก็เห็นใบหน้าของเยียนศิลไม่ชัดแล้วจากนั้นเยียนศิลก็ได้กล่าวขึ้นว่าใต้เท้าจวงและจากนั้นใต้เท้าจวงก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่าฝ่าบาทมีพระบัญชาอันใดพะยะค่ะเยียนศิลพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่มีอะไรพอดีได้ของเล่นชิ้นใหม่มาชิ้นหนึ่งอยากเชิญใต้เท้าจวงเข้ามาร่วมเล่นด้วยกันส่วนใต้เท้าจวงพอฟังนิ้วมือก็ได้ขาวซีดแล้วจากนั้นก็กล่าวขึ้นว่าขอพระทัยฝ่าบาทที่นึกถึงกระหม่อมพะยะค่ะเยียนศิลพอฟังก็ได้ยิ้มเล็กน้อยและจากนั้นก็โบกมือแล้วก็กล่าวว่าเอาเข้ามาแล้วจากนั้นรถม้าคันหนึ่งก็ได้เคลื่อนเข้าสู่สนามส่วนบนรถก็ได้คลุมผ้าเอาไว้และจากนั้นฝูงชนก็ได้มองดูรถม้าด้วยความประหลาดใจและรอบบริเวณก็เงียบสนิทแล้วจากนั้นก็มีเสียงฟาดแส้ดังขึ้นและคนที่ฟาดก็คือเยียนศิลนั่นเองเยียนศิลได้ใช้แส้ฟาดเก้าอี้สีเหลืองด้วยความเบื่อหน่ายส่วนทุกคนที่อยู่ในบริเวณก็มีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาและจากนั้นองครักษ์คนหนึ่งก็ได้เดินถึงรถม้าคันแรกจากนั้นเขาก็ได้ปลดผ้าคลุมลงมาและในรถม้าก็เป็นเด็กสาวกลุ่มหนึ่งที่มีอายุประมาณ 16-17 ปีและพวกนางก็ได้ถูกมัดเอาไว้ใต้เท้าจวงไปมองแวบเดียวก็ตะลึงตาค้างขึ้นมาแม้ว่าอากาศจะเหน็บหนาวแต่หน้าผากของใต้เท้าจวงก็มีเม็ดเหงื่อไหลลงมาแล้วจากนั้นเยียนซินก็ได้หัวเราะขึ้นมาแล้วก็กล่าวขึ้นว่าใต้เท้าจวงเป็นเสาหลักของเยียนเปยมีบุญคุณต่อข้านักวันนี้ธนูดอกแรกให้ท่านยิงก็แล้วกันพอเยียนซินกล่าวจบลูกกรงบนรถม้าก็ได้ถูกเปิดออกส่วนทหารคนหนึ่งก็ไล่ทุบตีหญิงสาวเพื่อให้ลงมาจากรถม้าแล้วก็กล่าวขึ้นว่ารีบวิ่งทหารได้ฟาดแส้ใส่หญิงสาวอย่างหนักหน่วงส่วนบนตัวของเหล่าหญิงสาวก็มีเลือดไหลซึมออกมาแล้วจากนั้นองครักษ์ก็ได้ประคองธนูให้กับใต้เท้าจวงแล้วจากนั้นเยียนศิลก็ได้เอ่ยขึ้นว่า ใต้เท้าจวงเร็วเข้าในตอนนี้ใต้เท้าจวงนั้นมีสีหน้าเขียวค้ำและริมฝีปากก็ขาวซีดเขาได้พาดธนูช้าๆแต่มือไม้ก็สั่นไม่หยุดส่วนเด็กสาวก็วิ่งโซเซไปตามพื้นหิมะแล้วพวกนางก็คล้ายรู้สึกถึงภัยที่กำลังจะมาถึงแล้วจากนั้นก็พากันมองกลับมาด้วยความตื่นตระหนกและลูกธนูดอกแรกก็ได้ยิงออกมาแต่ลูกธนูนั้นไร้ซึ่งพลังแล้วก็ปักลงที่พื้นแล้วจากนั้นเยียนศิลก็ได้กล่าวขึ้นว่าใต้เท้าจวงนี่เหมือนไม่ใช่ความสามารถที่แท้จริงของท่านสักนิดเยียนศิลได้มองดูใต้เท้าจวงอย่างชื่นชาแล้วก็คล้ายกับว่าต้องการมองให้เห็นถึงก้นบึ้งหัวใจใต้เท้าจวงส่วนใต้เท้าจวงก็ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิมแล้วก็มีอาการสั่นเล็กน้อยแล้วจากนั้นก็ได้ยินกลุ่มขุนนางซุบซิบขึ้นว่าหลายวันก่อนได้ยินว่ามีนางกำนัลกลุ่มหนึ่งลอบปลงพระชนฝ่าบาทหรือว่าจะเป็นพวกนี้แล้วในตอนนี้เยียนศิลก็ได้กล่าวขึ้นอีกว่าเฉิงหยวนใต้เท้าจวงอายุมากแล้วงั้นเจ้าทำแทนก็แล้วกันเฉิงหยวนพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าขอพระทัยในพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะเฉิงหยวนได้เดินขึ้นหน้าแล้วก็ยิงธนูออกไปแล้วลูกธนูก็ยิงปักหญิงสาวที่วิ่งนำหน้าอย่างแม่นยำและจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังไปทั่วลานกว้างและหญิงสาวก็ได้ตายคาที่ส่วนหญิงสาวที่เหลือไม่เห็นเข้าก็แตกตื่นและหน้าถอดสีแล้วจากนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งพยายามที่จะปีนขึ้นไปแล้วนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าท่านอาจารย์จวงช่วยข้าด้วยแต่แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้กระชากคอหญิงสาวที่พยายามจะปีนขึ้นไปแล้วนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าตายก็คือตายใหญ่ใหญ่ต้องวิงวอนศัตรูสวะแล้วจากนั้นหญิงสาวก็ได้มองขึ้นไปด้านบนแล้วก็กล่าวขึ้นว่าพวกเราคือสาวกของต้าถงเจ้ามันคนถอยที่ทรยศต่อต้าถงแล้วก็ต้องตายอย่างไร้ที่ฝังเมื่อนางกล่าวจบนางก็ได้วิ่งชนราชรถแล้วก็ตายคาที่และเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้ก็ทำให้ทหารองครักษ์ค่อยๆทยอยขึ้นหน้ามาและจากนั้นทหารคนหนึ่งก็ได้สำรวจตัวดูก่อนแล้วก็กลับไปรายงานว่าฝ่าบาทหมดลมแล้วพะยะค่ะเยียนสินพอฟังก็ได้ผงกศีรษะรับแต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดแววตาของสาวน้อยคนนั้นกลับทำให้เขาได้นึกถึงความทรงจำมากมายแล้วก็พลันหมดสนุกขึ้นมาเมื่อหมดสนุกแล้วเยียนสินก็ได้โบกมือให้องครักษ์เข้ามาส่วนองครักษ์ก็ได้เข้ามาอย่างพร้อมเพรียงและจากนั้นเสียงหวีดร้องก็ดังไปทั่วบริเวณพร้อมกับเสียงสั่งการว่าเริ่มการล่านำคนพวกนี้ลากออกไปแล้วก็เอาไปเลี้ยงสุนัขเยียนสินได้ออกคำสั่งด้วยเสียงชื่อชาส่วนองครักษ์ก็ได้ถามด้วยความประหม่าว่าแล้วคนที่ยังอยู่เยียนสินพอฟังก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้งจนเฉิงหยวนต้องกระซิบว่าฝ่าบาทส่วนเยียนสินไม่ได้สติก็ได้ออกคำสั่งว่าให้ลากออกไปด้วยเยียนสินพอกล่าวจบก็ได้ลุกออกไปอย่างหมดอารมณ์แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่าหยุดมือและเสียงนี้ก็คือเสียงของใต้เท้าจวงใต้เท้าจวงได้คุกเข่าลงด้านข้างของหญิงสาวที่ฆ่าตัวตายแล้วจากนั้นก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็กล่าวว่าลูกพ่อเป็นพ่อที่ทำร้ายเจ้าแท้ๆเยียนสินได้หันหลังให้ใต้เท้าจวงแล้วจากนั้นองครักษ์ก็ได้วิ่งกรูกันเข้ามาเพื่อคุมตัวใต้เท้าจวงแล้วก็ลากศพหญิงสาวออกไปแล้วจากนั้นใต้เท้าจวงก็ได้ด่าขึ้นว่าเยียนสินเจ้าคนใจสัตว์ต่อให้ข้าเป็นผี ข้าก็ไม่ละเว้นเจ้า เจ้าต้องไม่ตายดี แต่ท้าวจวงได้สาปแช่งเยียนศิลอย่างดุเดือด และจากนั้นองครักษ์ก็เข้ามา และองครักษ์ก็กระทืบปากแต่ท้าวจวงจนแต่ท้าวจวงนั้นพูดไม่ได้อีก ส่วนเยียนศิลก็ได้เดินไปอย่างไม่สะทกสะท้านเยียนศิลเมื่อกลับถึงตำหนักสุยเหยาที่เงียบสงัดเยียนศิลก็ได้ใช้มือยันหน้าผากแล้วก็คล้ายกับว่ากำลังจะหลับส่วนใบหน้าของเขาก็ยังดูเยือกเย็นส่วนอาหารที่ถูกจัดวางบนโต๊ะใหญ่เยียนศิลก็ไม่ได้แตะสักนิดแล้วจากนั้นนางงามตรงหูสองนางที่สวมชุดแพรเบาสีน้ำเงินพวกนางได้คุกเข่าตัวสั่นอยู่บนพื้นแล้วก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาเป็นเวลากว่า3ชั่วยามแล้ววันนี้เป็นวันชุ่นเยี่ยนซึ่งก็คือวันขึ้นปีใหม่ที่ชาวบ้านเรียกกันนั่นเองแต่ว่างานนี้กลับไม่สนุกคึกคืนเท่ากับในวังของตาเซียแล้วจากนั้นเสียงฝีเท้าก็ได้ดังขึ้นและผู้ที่เข้ามาก็คืออาจิงส่วนเยียนศิลก็ได้ลืมตาช้าๆอาจิงได้คุกเข่าลงบนพื้นแล้วก็กล่าวว่าฝ่าบาทท่านเฟิงมีจดหมายมาพะยะค่ะเยียนศิลได้รับจดหมายมาเปิดอ่านอย่างเงียบๆแล้วจากนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยพร้อมกับแววตาที่สงบนิ่งที่ด้านตรงข้ามของเยียนศิลมีเก้าอี้ตัวหนึ่งและชามตะเกียบก็ถูกจัดวางอย่างเรียบร้อยอาจิงทราบว่าเยียนศิลนั้นกำลังรอใครอยู่แล้วก็ทราบว่าคนผู้นั้นก็คงไม่กลับมาอีกแล้วหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่เยียนศิลได้วางจดหมายลงบนโต๊ะแล้วเขาก็ใช้ป้านสุราทับไว้แล้วจากนั้นก็หยิบตะเกียบเงินขึ้นมาแล้วก็เริ่มกินอาหารส่วนอาจิงก็ได้กล่าวว่าฝ่าบาทอาหารเย็นหมดแล้วกระหม่อมจะเรียกคนมาเปลี่ยนให้ใหม่อาจิงพอกล่าวจบเยียนศิลก็ไม่ตอบคำแล้วก็โบกมือเพื่อให้อาจิงออกไปส่วนอาจิงก็ได้กล่าวด้วยเสียงกังวลว่าพักนี้ฝ่าบาทร่างกายไม่แข็งแรงแล้วหมอก็บอกว่าไม่ควรรับประทานอาหารเย็นชืดเยียนศิลพอฟังกลับไม่เงยหน้าขึ้นและเขาก็ตั้งใจกินอาหารอย่างช้าๆและทุกครั้งที่คีบตะเกียบก็ล้วนจริงจังส่วนนางรำที่คุกเข่าบนพื้นก็ได้ลุกขึ้นยืนด้วยร่างที่เซจนหวิดล้มแล้วจากนั้นพวกนางก็รีบนำอาหารที่อยู่ห่างจากเยียนศิลไปเปลี่ยนน้ำตาเทียนได้ไหลลงหยดแล้วหยดเล่าเยียนศิลก็ยังรับประทานอาหารอย่างเงียบเชียบและอาหารที่นางรำส่งให้เยียนศิลก็ได้กินจนหมดเกลี้ยงอาจิงเมื่อเห็นเยียนศิลกินอาหารก็รู้สึกปวดใจขึ้นมาอาจิงได้นึกถึงภาพเมื่อ2 ปีก่อนที่คฤหาสน์ในเมืองอินปี้หลังนั้นมื้อแรกหลังจากที่อาชูได้ฟื้นขึ้นมาก็เป็นความเงียบเหงาเช่นนี้และในการหยุดตะเกียบยกจอกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมในตอนนี้อาจิงได้ขอบตาแดงแล้วก็ร้อนเผาขึ้นมาเขาไม่เข้าใจเพราะอะไรวันเวลาที่ยากลำบากต่อมากมายล้วนผ่านมาได้แต่ตอนนี้กลับย่อท้อในขณะที่กำลังจะบรรลุเป้าหมายเพราะอะไรถึงได้กลายเป็นเช่นวันนี้ไปได้แต่อาจิงก็ไม่กล้าถามและเขาก็ยืนนิ่งเหมือนกับคนโง่คนหนึ่งแล้วจากนั้นเยียนศิลก็ได้ไอออกมาและเสียงไอของเขาก็ดังไปทั่วตำหนักใหญ่ส่วนนางรำก็แตกตื่นจนหน้าเสียแล้วก็รีบควักผ้าเช็ดหน้าเพื่อยื่นส่งให้เขาส่วนนางรำอีกคนหนึ่งก็ได้รินน้ำด้วยมือที่สั่นระริกและเมื่อมองอีกทีกลับเห็นสุรานั้นเลอะเทอะเต็มมือของนางเยียนศิลได้หยิบผ้าเช็ดหน้ามาปิดปากไว้แล้วก็ไอต่อไปส่วนนางรำก็อุทานมาว่าแล้วจากนั้นเยียนศิลก็ชายหน้ามามองด้วยแววตาที่เย็นเยียบส่วนนางรำเมื่อเห็นดังนั้นก็กลัวจะรีบก้มหน้า แล้วก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาอีกแล้วจากนั้นอาจิงก็ได้กล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทพระองค์ใช่โดนลมหนาวแล้วหรือไม่กระหม่อมจะรีบไปตามหมอหลวงเดี๋ยวนี้เยียนสินพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่ต้องเสียงของเยียนสินแม้จะแฝงด้วยความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงไว้ด้วยบุคลิกเช่นเดิมและจากนั้นเขาก็ได้กล่าวขึ้นว่าลินเล่าเยียนสินได้สั่งด้วยเสียงเรียบๆแล้วจากนั้นนางลำที่ยืนอยู่ไกลสุดก็ได้ตกใจแล้วก็เงยหน้าขึ้นมานางได้ปลุกขวัญตัวเองแล้วก็กล่าวว่าฝ่าบาททรงถูกลมหนาวยังคงอย่าดื่มเลยเพคะเยียนสินพอฟังก็ได้เบือนหน้าเล็กน้อยแล้วจากนั้นก็มองดูนางด้วยความขุ่นเคืองส่วนนางลำที่คุกเข่าอยู่บนพื้นก็ขยิบตาให้กับนางลำที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เนื่องเพราะกลัวว่าความกล้าของนางนั้นจะทำให้ตนต้องเดือดร้อนส่วนนางลำที่กล่าวในตอนแรกก็ถูกเยียนสินจับจ้องจนตัวสั่นแต่นางก็ยังกล่าวด้วยความอาถรรพ์ต่อไปว่าฝ่าบาทดื่มสุราดื่มสุราไม่ดีต่อร่างกายเพคะดื่มสุราทำร้ายร่างกายทำให้เสียงานมีแต่คนที่ไม่ได้ความจึงได้ดื่มสุราดับทุกข์เยียนสินพอฟังก็ได้ผงะเล็กน้อยแล้วก็นึกถึงคำพูดของอาชูในอดีตหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งเขาได้ผงกศีรษะแล้วก็กล่าวว่าเช่นนั้นเจ้าก็ไปชงชามาเถอะเยียนสินพอกล่าวจบนางลำก็รีบพยักหน้าด้วยความดีใจและจากนั้นนางก็วิ่งไปที่ห้องชงชาและบนตำหนักก็เงียบสงบลงอีกครั้งเยียนสินได้กล่าวกับอาจิงว่าเจ้าออกไปก่อนเถอะอาจิงพอฟังก็ทำท่าลังเลแล้วจากนั้นก็กล่าวมาว่าไม่ต้องเชิญหมอหลวงมาดูอาการจริงๆแล้วพะยะค่ะเยียนสินพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่ต้องเยียนสินได้ส่ายหน้าไปมาด้วยแววตาที่สงบนิ่งแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนอาจิงได้มองดูจดหมายบนโต๊ะแล้วจากนั้นก็ได้กล่าวว่าฝ่าบาททรงพักผ่อนแต่วันเถอะพะยะค่ะอาจิงพอกล่าวจบก็ได้หมุนตัวจากไปแล้วจากนั้นนางกำนันก็เข้ามาแล้วก็กล่าวว่าฝ่าบาทดื่มชาเพคะแต่แล้วเสียงตื่นตระหนกของสตรีก็ดังขึ้นที่เบื้องหลังและเสียงของนางก็เจือปนด้วยความหวาดหวั่นหลายส่วนแล้วนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าบ่าวสมควรตายทำจดหมายเปียกแล้วบ่าวสมควรตายส่วนเย็นสินพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าไม่เป็นไรแล้วจากนั้นชั่วครู่ก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเอาไปโยนทิ้งส่วนอาจิงเมื่อออกมาแล้วก็นึกถึงเนื้อหาของจดหมายที่ว่าพักอยู่ในคฤหาสน์ของจูเกอเย่ที่เมืองเสียนหยางไม่อาจจับตาดูสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ